สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Willy Plant at Home อีกเช่นเคยนะครับ ช่วงนี้อากาศเริ่มเข้าช่วง Fall แล้วนะครับ หรือฤดูใบไม้ร่วง อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นซีซั่นสุดท้ายที่ผมจะ ปลูกต้นไม้นะครับในช่วงนี้ เพราะว่า อากาศเย็นต้นไม้ปลูกไปก็ไม่ค่อยจะลง รากไม่ค่อยจะเดินแล้วก็ไม่ค่อยสวยนะครับ ไม่เหมาะที่จะปลูกต้นไม้ช่วงอากาศหนาวนะครับ อีกอย่างต้นไม้เหมือนจะพักตัวแล้วก็โตช้า ลงนะครับในช่วงฤดูกาลแบบนี้ คงจะปลูกอีกทีช่วงสปริงนะครับ หรือช่วง เมษาพฤษภาประมาณนั้นนะครับ ต้นไม้ก็จะกลับมา โตไวแล้วก็สวยงามอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงฤดูกาลนั้น วัสดุปลูกของเรานะครับ ผมก็จะผสมดินให้โปร่งอย่างเช่นเคยนะครับ หลักๆเลยก็จะมีพีทมอส เพอร์ไลท์ซะส่วนใหญ่นะครับ ผมก็จะใส่มูลไส้เดือนไปนิดนึงนะครับ แล้วก็ขุยมะพร้าว ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ แต่หลักๆเลยก็คือพีทมอสกับเพอร์ไลท์นะครับ เสาปลูกของผมนะครับทำเองนะครับ ใช้ sphagnum moss แล้วก็พลาสติกที่เป็นรูแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูวิดีโอที่ผมทำได้นะครับ ถ้าสนใจ กระถางปลูกผมก็จะใช้กระถางเดิมที่ผมมีอยู่แล้วนะครับ ผมก็จะนำเสาลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำช่องว่าง ข้างหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอาต้นไม้ถอดรากแล้วลงปลูกได้เลยนะครับ โดยที่ผมจะไม่นำดิน จากกระถางเดิมออกนะครับ ต้นที่ท่านผู้ชมเห็นนี้ก็คือพลูปีกนกนะครับ ซึ่งเป็นสายพันธุ์ด่าง ค่อนข้างสวยทีเดียวนะครับ แต่เมื่อเทียบกับพันธุ์ที่ผมซื้อแบบวางข้อมาแล้วนะครับ พันธุ์นั้นสวยกว่าเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าต้นไม้ถึงจะด่าง แต่ถ้าด่างไม่เหมือนกันก็ให้ความรู้สึก ที่ต่างกันแล้วก็ราคาที่ ต่างกันมากนั่นเองนะครับผม ประมาณนี้นะครับ นี่คือไม้วางข้อ ซึ่งความด่างเขา ต่างกันอย่างลิบลับนะครับ ซึ่ง ถ้าเราเลือกแม่พันธุ์ที่ดีด่างสวยนะครับ อนาคตหรือ ความเป็นไปได้ที่เขาจะด่างสวยยิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย ลอง ยอมเสียตังค์นิดนึงนะครับ ถึงจะแพงกว่ากันนิดนึง แต่ผมคิดว่าเราซื้อแล้วราคาเขาก็จะไม่ตกนะครับ ในลักษณะเดียวกัน ถ้าเราเลือกต้นไม้ที่ด่าง นิดเดียวหรือมาลุ้นด่างแบบนี้นะครับ ถ้าเราเสียเงินที่แพงกว่ากันนิดหน่อย แต่ความด่างเขาไม่สวยหรือไม่เป็นที่ต้องการนะครับ เราก็ไม่สามารถตัดขยายพันธุ์ได้ แล้วก็ ถึงขายก็จะขายไม่ออกนะครับ เพราะว่าต้นไม้ของเรามี ด่างที่ไม่สวยงามนั่นเองนะครับ บางทีต้นไม้เหมือนกัน ด่างต่างกันราคาก็จะต่างกันอย่างลิบลับเช่นเดียวกันนะครับผม เห็นไหมครับ ผมลงกระถางเสร็จแล้วพลูปีกนกด่างนะครับ พลูปีกนกด่างเลี้ยงง่ายและโตไวนะครับเขาสามารถไต่ขึ้นจนสุดเสาแล้วก็ตัดมาแช่น้ำขยายพันธุ์ลงสแปกนัมมอสได้นะครับถึงแม้ว่าจะไม่นิยมมากเท่ากับพลูปีกย่นนะครับผมคิดว่า พลูปีกนกเนี่ยถ้าเกิดเราเลือกพันธุ์ที่ด่างสวยๆเนี่ยมันก็สวยนะครับ อาจจะเป็น ที่นิยมสะสมของบางกลุ่มนะครับที่ชอบพลูปีกนกด่างนะครับเมื่อเทียบกับพลูใบย่นหรือพลูระเบิดด่างเนี่ยเขาจะราคาแพงมากกว่าเพราะว่า ความด่างเขาไม่นิ่งนั่นเองนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราเลือกไม้ที่ด่างลงยันก้านอะไรแบบนี้นะครับเขาก็จะสามารถ ให้ผลผลิต ที่สวยงามออกมาให้เราชมนะครับแล้วก็ เป็นความสวยที่แตกต่างนั่นเองนะครับไม่ว่าเราจะ เลือกไม้ด่างสายพันธุ์ไหนแบบไหนนะครับถ้าเกิดด่างสวยยังไงก็สวยนะครับไม่ว่าจะ เป็นที่ต้องการของตลาดเราเป็นนักสะสมนะครับเราเลือกที่เราชอบนะครับแต่อย่าลืมนะครับถ้าด่าง สวยงามเขาโตไว มันก็จะสวยมองไป ไกลๆในอนาคตนะฮะ2 ปี 3 ปีเขาจะด่างแบบไหนนะครับผมเวลาซื้อต้นไม้มาผมเบื่อที่จะลุ้นด่างลุ้นอะไรแบบนี้นะครับ ถูกก็หน่อยหนึ่งแต่ ความรู้สึกไม่เหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าเราซื้อแล้วด่างไม่สวยเราก็ต้องมาซื้อใหม่อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น เลือกเอาที่มันด่างสวยไปเลยนะครับผม มันจะเป็นอะไรที่ คุ้มมากๆนะครับ วิดีโอนี้คงเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับที่เรียกไม้ด่างไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ไหนนะครับ ถ้าเราเลือกที่ดีสวยงามนะครับเราก็จะมีความสุขแล้วก็มองเห็นเขา เติบโตทุกวันและมีความสุขในการเลี้ยงต้นไม้ด่างนั่นเองนะครับผม ช่วงนี้บอนกำลังมาแรงนะครับผมก็ เอฟบอนมาจากฟลอริดานะครับ แล้วก็จะมาทำวิดีโอหน้าต่อไปนะครับเกี่ยวกับ อะโลเคเชียแล้วก็โคโลเคเชียนะครับจะเป็นสายพันธุ์ไหนนั้น กรุณากด Subscribe กดติดตามนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้านะครับผมวันนี้ Willy Planet Home ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับเลือกไม้ด่างเลือกที่ด่างสวยๆไปเลยนะครับ